ขุดลงแบบนี้เลยเนาะ ขุดตอนเช้าพี่น้องมันจังบ่แดดเนาะ
เออมื้อเช้าก็มาแต่เช้าอีกเด้นี่
แม่น
บ่ได้กินข้าวได้คือมื้อเช้าจังได้เวียกหลายนี่
สวยแล้ว โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะอยู่บ้านทรายบุญพี่น้องตอนแรงๆเนาะว้าพี่น้องค่ำแล้วกะยังแดดอยู่พี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลา3 โมง 4 โมงแล้วพี่น้องเนาะยังบ่เซาแดดเลย <laughs> มานั่งบังห่มพี่น้องเอารถมาจอดอยู่นี่แหละเนาะมาอยู่ที่ดินน้องนางเพิ่นพี่น้องเมื่อนี้กันเนาะ มื้อเช้านี้ทางไอพามีเพิ่นมาพี่น้องตอนแรงกับน้องราตรีเข้ามาเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดคุ้มอันเสาหัวพี่น้องเพิ่นพังลักหัวเนาะ กะแบบสิอ้อมดินหั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นก็มาขุดอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาดุดอีหยังให้เลยหั้นนะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำน้องนางเพิ่นที่ว่ามีที่ดินเลย โดยเฮาก็มาทำความสะอาดอีหยังเอาพี่น้องบ้านนี้กันเนาะ แป้นผักอะไรพี่น้องเพิ่นดุดออกให้เลยเพิ่นก็มาขุดกับหญ้าเพิ่นเนาะพี่น้องสองคน โดยเดี๋ยวกลับไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องโดยพี่น้องเปิดภาพมากะว้าพี่น้องแดดกำลังบดเนาะตอนนี้ เพิ่นดุดเบิดเลยพี่น้องดุดตั้งแต่เขตพี่แหละเนาะทางหลังเฮือนไอ้ธงเพิ่นอันนี้ก็ ไปทางนี้ก็สิแม่นเฮือนไอ้ธงเนาะทางหลังเฮือนเพิ่น เป็นอัน มีหนทางอีกได้พี่น้องทางหน้าก็เส้นหนึ่งเพิ่นดุดทั้งสองตอนเนาะดินนี่ก็ว่า คือสิยังบ่ทันได้ขายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นโยะแบบเป็นเหงาไม้อีหยังไว้นี่หั้นนะ กว้างเติบพี่น้องดินนี่ก็พอ เพิ่นยังบ่ทันขายเนาะมีแต่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นต่างหาก เด้ เหงาไม้พี่น้องใหญ่ๆเพิ่นก็ขุดมาไว้เบื้องนี้เพิ่นเอารถอันนั้นนะฮะนะเดอะมาไว้เบื้องนี้อีกถ้าว่ามีคนมาซื้อก็เพิ่นก็สิเอาไปทางใหม่อีกเนาะพี่น้องขี้เหงื่ออีหยังนี่ก็ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนทางพี่น้องทางนี้ก็สิไปเฮือนไอ้ธงเนาะออกไปเฮือนไอ้ธง ออกไปเฮือนไอ้ธงแล้วก็เฮือนเอื้อยหลาพี่น้องเนาะเว้ากับบ่ถือ ไปสื่อนี่ก็เป็นเฮือนปานางเนาะออกนอกพู้นแหละ มีเฮือนเอื้อยแหลมเนาะพี่น้องอยู่ใกล้ๆเพราะว่ามันเป็นหนทางพี่น้องถึงสิอันบ่กว้างแต่ก็มีหนทางแบบ ลายแยกหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็พากันขุดเสาหัวพี่น้องบรรยากาศแดดเนาะยามแลงแล้วยังบ่บดอยู่ เบื้องนี้ก็แล้วแล้วนี่ มีแต่เสาใหญ่ๆเนาะคักนะ เพิ่นแทกให้เรียบร้อยเลยพี่น้องมีลักแดนเนาะ กว้างอีหลีตัวนี้ก็ มีแต่เงาไม้ใหญ่ จักเงาไม้อีหยังอันนี้ก็ดินโอบเนาะ รถใหญ่เนี่ยนี่งานออกมานี่ แต่เก่ามันก็สิอยู่แถวนี้เลยพี่น้องหกๆเนาะมาบัดนี้ก็แป้นละ น้องนางเพิ่นขุดคุ้มหัวพี่น้องอ่ะสบายดีเด
สบายด้
อี
โดย
แต่จะคุ้มแล้วเบื้องนี้
มันอยากแข็งฮะก็ได้สามคุ้มตัวละพังก่อน
พี่น้องขุดเลือกเติบเนาะ
แม่นเติบ
เลิกได้พี่น้องนี่ คักเลยนี่ มันจะงันบกลไว้
แต่ปวกทั้งดุ่มเด้
แม่นมีแต่ยันแต่ปวกพี่น้อง เพราะว่าเฮาอันเห็ดเสาไม้เนาะมันก็อยู่ได้บ่โดนดอกแต่ว่าเห็ดชั่วคราว
แม่น
นี่ก็แล้วอะไรเบื้องนี้ เบื้องนี้นะแต่เช้านี่บ่
แม่นมื้อเช้านี้
อ๋อถือว่าไวได้เนาะนี่
โดย
สองคนพี่น้องเบื้องนี้ก็แล้วแหละ
ว่าได้เบาพอมีมาซอยแหน่มื้อเช้าเพิ่นมาขุดคุ้มซอย
ทางอ้ายพามีมาซอย
โดย
ซอยกันเนาะพี่น้อง ถ้าอ่อนนี่จักว่าแล้วแหละเนาะ
แม่น
มีแต่มากี้หินพี่น้อง
แบบที่
มากี้หินลาย ตัวนี้เพิ่นคือสีอ่อนๆนี่ <laughs> บ่แม่นมือโพงบ่แล้วบ่จ๊ะ
ดูดิ
พอดีแหละเผื่อแล้วเนาะพี่น้อง
มันแตกพอดี อย่ามัน
<laughs> อย่ามันแหละเฮ็ดจังได๋
คุ้มค่า
คุ้มค่าอยู่ดอก <laughs> เป็นจังได๋บ่สบายบ่คือติดหัว
ค่ะ โดยบ่สบาย
บ่ได้ใส่หมวกพี่น้องมีแต่ใส่หมวกเสื้อเอา
แม่นไข้หวัด
แฮง นั่น
เป็นมื้อเช้ามื้อคืนนี่แหละ
หาก็เป็นคืนนี้
โดย เฮ็ดเวียกหนักแม่ว่านนี่ตากแดด
แม่นเลย
จูดอันเดิน
แบบเฮาเฮ็ดแถวนี้เนาะ
โดย
มันอันนั้นอากาศร้อนพี่น้อง
อากาศร้อนมันแบบ
มันก็เลยเฮ็ดให้บ่สบาย
บ่สบาย แต่ก็
จูดขี้เหงื่ออีหยังแป้นเบิดเลยพี่น้องบัดนี้
โดย
เบิดแต่ติไผนี่ม่อนแล้วบ่เนาะ
ยังอยากมีอยู่ได้ดำหน่อยเพราะว่าอันมันมี ไม้เป็น
แม่นเลย
แบบก้อนใหญ่ๆนะ
ทางหลังพวกก็สิมีดินเขาเจ้าอีกพี่น้องมีอีดินอีกตอนหนึ่งทางข้างนี่ก็มี แต่ว่าเขาเจ้าซื้อไปแล้วทางหลังนี่เนาะ
โดย
มีแต่ทางนี้เลยพี่น้องคือสิย่างทางนี้
เนี่ยตัวนี้ก็ยังบ่ได้อันนั้นยังบ่ได้ขาย
ถือเลขก่อนจะสิมาซื้อ
ถึกเลขก่อน
<laughs> จะสิถือได้เนาะบ่ได้ซื้อเลข <laughs> บ่เคยซื้อจักเทื่อพี่น้องจะสิเป็นจังไดบ่ฮู้ซับ
เลขบ่ได้ซื้อ <laughs>
<laughs> เห็นแต่เขาเจ้าถือก็สะอ้อนอยู่ดอกแต่บ่กล้าซื้อ บุญบ่มี เขาดุดไว้เนาะถ้าอยากมาซื้อก็ซื้อพี่น้อง
โดย
แต่ว่าแถวนี้นะสิถือกว่าอยู่เด้เนาะถือกว่าเบื้องนั้นอยู่เด้
โดยคือกลัวอยู่
แม่น มันสิเป็นดินอันนั้นพี่น้องเบื้องนะดินจัดสรรอันนี้ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันสิเป็นที่ดินเก่าเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิขายราคาพรพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใน ถ้าว่าขายแพงหลายก็บ่มีผู้ซื้อ
แม่น
มันอยู่ทางใน ส่วนหลายก็เขาก็ซื้อทางนอกพู้นแหล้วมีเงินหลายก็ อันนี้ก็ยัง 80,000 แม่นบ่ 80,000 เท่าใดก็
85,000
85,000 เนาะพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่
โดย ผ่อนก่อน 40,000
แม่นเพิ่นก็ให้พรแน่พี่น้องก็ถือว่าโอเค
โดย
เฮ็ดไปทีละหน่อยเนาะ อันนี้เป็นดินอันนั้น
อยากมีใหม่ทั้งหลุม
เออ
เอา
เพราะว่าในนี่มันก็มีป่าเลยเนาะมันก็มีแหละเขาเจ้าดุดแล้วนี่พี่น้องแต่เก่าก็โหโห ต่อไปเบื้องนั้นเบิด ทางพี่ก็ขุดพี่น้องขุดคนละเบื้อง เพิ่นขุดไว้แต่ละอัน แช่น้ำไว้นี่คือสิคัก สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย ได้จะคุ้มแล้วเบื้องนี้สามนะบ่
สามคุ้มสี่คุ้มนี่แหละ
สามสี่คุ้มแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเพิ่นก็ขุดเลิกคือกันได้นี่
มันเลิก
เป็น
มันนั่นดินอันแคมทางมาขี้หินมันจะแข็งแน่
แม่น เบื้องนั่นผัดไข่แน่อยู่ในเบื้องนั้นเนาะ
เบื้องหน้าพัดอ่อน
เบื้องนี้ก็สีแข็งเนี่ย
เบื้องมันใกล้ทางอัน มาขี้หินทางนี่เด้
มันอยู่เบื้องอันหนทางเนาะ
โดย
เป็นหนาทางพี่น้อง
บนอ่อนก็อ่อนบนหินบ่ฮอด
แม่นเลย พุดพี่น้องพี่น้องกันมื้ออื่นนี่ก็จักว่าแล้วเนาะพังเบิ้ง
ฟังเบิ่ง
<laughs> ว่าไปก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงคอยเฮ็ดไป
เฮ็ดไปกันแล้วไปแหละ
รักมันนี่ได้บ่พอดอกรักมันนี่
พอแต่เบื้องนั่นเนาะ
เบื้องนั้นก็ยังบ่พอนะมันบ่เป็นเอามันน้อยๆสั่นๆหลายมันสั่น
เออ แบบมันสั่นแล้วมันสิบ่เท่ากันเด้เนาะ ยังบ่พอพี่น้องนี่ เป็นลักใหญ่คักได้
ลักน้อยก็มืดไหมและปวกกิน
โอ้ย ปวกลายได้แต่ไก่ป่าซ้ำ
ไก่ป่าปวกหลายคือหยังนี่
ต้องอันเอาไม้ต้นใหญ่ๆยาวๆกว่านี้เวลาเฮาอันนั้นเนาะบางทีมีแต่นางใส่หั้นนะ มีแต่นางใส่ก็แฮ่งคัก
ใหญ่หลายกะตัดไม้เพิ่นพยานเพิ่นเว้าเพิ่นอันนั้น
แม่นเพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็ห้ามได้พี่น้อง
หามแน่สวนเพิ่น
มันบ่
ดินเพิ่น
ดินเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ บ่ทันมาอยู่ซื้อไว้ บ่จักตอไม้หยังเนาะตอไม้ตัวเพิ่นเอาไปนั่นก็ <laughs> ใหญ่ๆสองอันเด้อค่ะเนาะตัวผู้ก็มี
จักต่อยังบ่ใหญ่กระดอ ต้นนั้นก็แม่น เพิ่นสิไปให้เอาออกปาดเธอที่เอาออกได้เนาะ
บ่ไหวดอก <laughs> บ่ไหวอันนั้นเพิ่นอันโจกไปก็ยังส่ำนั้น
จูดมันก็บ่ได้ใหม่หมดปีนี้ได้หั่น
แม่น
พวกนี้มันสิดินออก
ทั้งดินทั้งอันนั้น น้องน้ำเพิ่นก็ขุดพี่น้องเอ้ยคนละเบื้อง
เอาใกล้โพดเนาะเราบ่เอายับไปอีก ปล่อยจูดลงเทื่อละหน่อยเอา
แม่น มีคนมาซื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังดูดออกไป
เออ
โอ้เพิ่นเฮ็ดแปลนเลยสบายอยู่ดอก
มีคนมาซื้อก็ดุดออกต่อออกอีกเราก็ได้ ดมแท้
เพิ่นก็ขุดพี่น้องสองคนเนาะซอยกัน เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปก็แล้วเอง อ้อมหัวอิหยังแล้วแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
ขุดคุ้มหัวแล้วนี่นะใครแน่ จักสีอันเฮ็ด
หาปุกตบอยู่อีกบาทเนี่ย
สีอันแบบปุกใหม่บ่หรือว่าสิม้างอีพุ่นมา
มากบ่ได้แล้วเพิ่นบ่อยมาก
เออมีแต่ว่าเฮาอันเฮ็ดตูบใหม่เลย
มีตูบอีก ตัดไม้แถวนี้แล้วลำน้อยลำแน่มัน
โดยตัดแถวป่านี่แหละเนาะ
ลำใหญ่เพิ่นก็บ่ให้ตัดแล้ว
มาเฮ็ดกระตูบพอได้นอนพี่น้องเอ้ย ลำใหญ่เพิ่นก็ห้าม ถ้าสิตั้งตูบในแถวใดแถวในนี่บ่เบื้องนี้แหละเนาะ
เออแถวในนี่แหละ
มันจังอัน ทั้งทางนี่ก็ได้พี่น้องเพราะว่าเรายังบ่ทันเป็นปลูกเฮือน เป็นกระตูบพอเราอยู่
เอาไปอยู่ก่อน
ไป แม่น ปลูกไปหั้นแหละ ใครแต่ว่ามันเป็นเพียงเนาะถึงสิบ่กว้างปานใดก็พี่น้องเอ้ย ดินเพียง
มันได้ถมอีกเนาะ
คัก แม่น มันก็บ่อยากอันนั้นปานใดดอกหักพอดีงาม เจาะน้ำมีโป้แฮงคักเนาะ <laughs> เจาะน้ำทางหน้าพี่น้องทางหน้าบ่หรือทางหลังปกติเราเจาะ
ก็เจ้าทางหน้าแหละ
เนาะ เจาะทาง
<coughs> เจ้าทางหลังผัดเพื่อย่านห้องน้ำห้องใน
แบบเผื่อนะ
ใกล้ห้องน้ำห้องใน
แม่นๆต้องได้เจาะทางหน้าพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็จักเท่าใดเนาะเจาะน้ำนะ
มันเป็น12,000พู้
ว่าฮอดหมื่นพู้นบ่
12,000 บาทพุ่นใดเครื่องอันของเขาเบิดเด้
เออเพราะว่าทางใดทางอิหยังเนาะ
ทั้งใดเด้ทั้งใดทั้งถ่ออีหยังเป็นของเขาหมดทั้งเจาะทั้งหยัง
เพราะว่าถ้าเรามีแต่เจาะซื่อๆนะมันก็บ่ฮอด
12,000 12,000 บาท
ถือว่าราคาสูงเด้อพี่น้องเจาะน้ำนี่ก็
มีแต่เฮาถ่าใส่ซื่อๆนะ
แบบเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย
12,000 บาทอีหยังขึ้นกับเขาเบิด
โดย เพิ่นจูดขี้เหงื่อพี่น้องยังบ่ทันมอนคักได้ภายนี่ก็ ปวดเพิ่นเกิบทางนี้ก็ <laughs> ขุดจนเพิ่นเกิบ
ขุดเกิบ
บ่แม่นพอแล้วบ่
แนมเบิ่งแน่เบิ่ง
เพื่อสิแหน่เบิ่งอีกพี่น้อง ขุดคุ้มใหม่บัดนี้ พอดีค่ำเนาะ
แม่
พอดีค่ำพอดีแล้ว <laughs> ยังข้างนั่นบัดนี้
ยังข้างนั่น
ข้างนั้นแฮ่งสิแข็งเฮาว่ะ เบิ่งมันเป็นหมากหิน
แข็งทางข้าง
มีแต่ว่าเฮาขุดแบบน้อยๆน้อยๆแล้วก็เอาน้ำมาถอกใส่นะ
มันเป็นดินเก่านี่
เออ
อันนี้ยังแข็งเป็นบางคุ้ม
โดย ตัวอ่อนก็อ่อนพี่น้อง ตัวแข็งก็แข็งแข็ง
ตัวอ่อนก็สบายอยู่
ไป บัดนี้พี่น้อง
แดด ฮ้อนแดด
สิลองไปขุดเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดขี้ดินนี่ ทดลองเบิ่งดิน <laughs> ใครแต่ว่าอ่อนอยู่บ่
อ่อนอยู่ตัวนี้
มันก็พอขุดได้อยู่ดอก
ใกล้กันตัวใดแค่ต้นใกล้ทาง
ดินหน้าทางเนาะ นี่ก็ทางนี้แหละ ขุดลงแบบนี้เลยเนาะ
เจ็บเจ็บจะได้ เราเป็นสิสาวว่า
ขุดไวก็เมื่อยไวนะ
ไวเมื่อยไว
โอเคบ่
มื้อขุดอันนี้ผัดคือบ่ห่มเนาะ
นั่นแหละ
คือบ่บด คือมื้อใดอันบ่ได้เฮ็ดเวียกหั้นนะ ทั้งหนาวทั้งอันนั้น เอาเม็ดมาแทกบัดนี้ค่ะ
เอา
เออ มีฮูปวกนำบัดนี้
แม่นอยากมีฮูปวก
มันเป็นอัน เป็นแนวมันบ่จัก โอ้ ไผได้หาเนาะ
เสียงดังมาก
ยังไม่หาย
ลูกเล็กตกบ่
หัว ถูกบ่ อื่นลุยเบิ่งนั่นต่อ แม่น ขุดตอนเช้าพี่น้องมันจังบ่แดดเนาะ
เออมื้อเช้าก็มาแต่เช้าอีกเด้นี่
แม่น
บ่ได้กินข้าวได้คือมื้อเช้าจังได้เวียกหลายนี่
สวยแหละป้าแดดน่ะพอดีพอดีแบบอ้าวเนาะ พอดีเฮาเมื่อย
แดดออกแล้วจะเฮ็ดข้าวเดียวเจ้าก็เมื่อยแล้วเหือไหล
ตื่นแต่เช้าก็มาเลย
บ่ได้กินข้าวซ้ำนะมื้อ
บ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำเนาะ
แม่น
ที่เจ้า
กินข้าวอีกมันก็สิสวย
เพื่อเฮ็ดกิน
บ่อยากแต่เช้านี่
ได้บ่เบิ่งได้หรือว่ายังตื่นบ่ ไม่มีหู
ได้แล้ว
คือหมูอยู่บ่
ได้ได้ได้
หูปวกกับบักใหญ่เนาะ ไปเบิ่งนั่นเลย ขุดได้คุ้มหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งนี่บัดนี้ พอดีบดใครเนี่ย บ่เห็นคน
ตัวน้อยบ่
บ่เห็น บ่ มันบ่เห็นหัว ไปขุดเลยเบิ่งก่อน <laughs>
ใจเย็น
เห็นเพิ่นเห็นขุดไวเพิ่นโห ขุดไวแล้วก็เมื่อยไวเลยค่ะ
เออ ขุดไวเมื่อยไว ไวเฮ็ดจัดจัดจัดมันหนักถอยแล้วดอก
โอ้ ฮ้อนๆ มื้อนี้ฝนตกบ่จักมื้อแลงเนาะ
อ้าว
มันเอา มันเอานั่น ฝนก็ตกพอดีลิน ตกก็พอดีแล้ว มันจังขุดดินขุดขุมง่าย อ้าว ตัวนี้ก็มีอีกเลย
ปวก
แม่น เป็นขุมใหญ่เลย คือสิบ่ได้ขุดเลยบ่จักมัน อย่าบอกมัน สิได้ขุดอยู่
เจาะออกทางข้าง
เจาะออกตรงนี้เนาะ
เจาะทางข้างออกก็ยาก
นั่นเด้เนาะ มีหูปวกพี่น้องเอ้ย นี่แต่มันบ่เซิง คือสิปวกหลายเนาะ
แม่น
เวลาอันค้างรักหั้นนะ
แล้วแม่งคือปวกแล้วก็
จะไปแทกเบื้องนั้นไว้บ่
แม่น
มีปวกพี่น้องโอ้โหตัวนี้ได้บ่ หรือว่าขุดอีกได้บ่
ที่รู้สึก
เอาออกบ่ดิน มันมีคุ้มปวกพี่น้องมันเลยแบบอัน ขุดลงไปแบบพอดีอันนั้นเลย ได้แล้วตัวนี้เนาะ พอดีเลย พี่น้องอากาศร้อนนี่ดิ พอดีแล้วค้างนี่บัดนี้ ยังไปค้างนั้น เบื้องนี้คือสีดินแข็งค่ะ เป็นเร็วดินพี่น้องเนาะ มัดไว้ เฮาน่ะคิดว่าอยู่พี่แหละ เฮาคิดว่าอยู่พี่
บ่แม่นได้
ป้าเป็นหนทางกว้างเนาะ
6 เมตรได้นี่หนทาง
เออ กว้าง
6 เมตร
โดย เพิ่นก็เฮ็ดรากให้เฮาเรียบร้อยเนาะ ขาเสาตัวนั้น
เจ้าเสียวก็มาสิ
ก็คือสิอ่อนอยู่ดอกซะข้าวในนี่พี่น้อง พอดี พอดี พอดีงาม กว้างเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอได้อยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ งามดินกันเนาะ แบบมันเพียงกันเลยหั้นนะ มีเงินก็แบบเฮาหาได้เนาะพี่น้อง ไปเมื่อหน้าก็ซื้อดินอีหยังมาถมก็โอเค มันก็เฮาก็แบบสิอยู่สูงหั้นนะ มันก็สิคัก เวลาฝนตกมันสิบ่เปื้อน แล้วพี่น้อง บาดนี้ขุด <laughs> พักผ่อนบ่บาดนี้ หรือว่าขุด หรือว่าอันนั้นอีก
ถามคุณยายแม่
พักผ่อนก็ได้
พักผ่อนบ่
เซาเมื่อยก่อนก็ได้ หากะขุดแล้วข้างนี้
เจาะไว้อีก
พี่น้องในใส่มือ ว้า
แหกเลย
มือจนจีกเนาะ ว้า พี่น้องขุดแล้วก็หัวจีกออกเลยบ่นี่
แม่น จีกออกเลย
บ่เจ็บบ่
เจ็บอยู่
แสบได้หาเวลาล้างถ้วยล้างหยัง พี่น้อง ทั้งบ่สบายนำเนาะ
โดย
แต่ก็เฮ็ดเวียกพี่น้อง ขุดเสาอันนี้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วได้สองข้างมื้อนี้เนาะ จูดเบื้องนั่นเลยพอดีเลย เข้ามาตอนแลงพี่น้อง พอดีก็พอดีขุดลักฮั้วแล้วเนาะ ข้างนี้ขุดขุมหั้นนะพี่น้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง บาดนี้เนาะ เข้ามายามแลงให้เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้อง เฮ็ดเบิดมื้ออะไรมื้อนี้กะ โดย เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง โดย เข้ามาหาน้องนางกับย่าเพิ่นพี่น้องเนาะ ซอยกันขุด อันขุดขุมฮั้วพี่น้อง พอดีแล้วสองข้างเนาะ ยังข้างหนึ่ง เพิ่นก็พักผ่อนก่อนพี่น้อง จูดขี้เหงื่อบัดนี้ โดยคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี